ดังให้โทนี่พีนะครับคิววงฟุตบอลนะครับหนูวิดด้ามตัวจริงนะครับ แล้วก็น้องอาเธอร์นะครับพิกเกอร์ไนท์นะครับ แล้วก็น้องปันสวิตดีมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ bye bye สนุกกับน้องๆกันต่อนะครับ ได้เลยครับ ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยไหมฮะ มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะให้พี่ต้นโทนี่ผีเป็นคนนับนะครับ นับ ถ่ายรูปโดยใช้เสียงที่สูงที่สุดนะครับ
ประมาณไหนครับหนึ่งสองโอเค ก่อนอื่นนี่คือขอชมนะครับ มือกลองมือคีย์บอร์ดสุดยอด อันนี้โรงเรียนอะไรนะฮะ อยู่มหิดลนะครับ มือกลองด้วยใช่ไหมฮะ ไม่รู้จักกัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกันนะหนึ่งสองสามใช่ไหมพี่ ข้างหลังนะครับ สวยๆนะครับสามรูปแล้วกันเนอะ หนึ่งสองสาม เงียบเลยเว้ย หนึ่งสองสามเฮ้ หนึ่งสองสามสุดท้าย เรา ขอบคุณนะครับ